โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปริชินนมิทังลูปัง โรคะนิทังปะพังคุณัง พิชติปูติสันเทโห มรณันตังหิชีวิตัน ติ ณ บัดนี้ จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา ในปภังคุณกถา พอเป็นเครื่องประคับประคองสลองศรัทธา เพิ่มกุศลบุญญาราศีประดับปัญญาบารมี แด่ท่านสาธุชนผู้ใคร่ต่อการฟังศาสนธรรมคำสั่งสอน อันหนึ่ง เพื่อเป็นการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุในส่วน ธรรมสวนามัย เพื่อที่จะได้อุทิศกัลปนาผลทักษิณานุปทานกิจ ให้กับคุณพ่อบุญมากบุญเอื้อ ที่ได้จากภรรยาบุตรธิดาญาติพี่น้องไปอย่างไม่มีวันกลับ พอสมควรแก่เวลาสืบไป ในเบื้องต้นก็ขอแสดงความอาลัยต่อดวงจิตวิญญาณ ของคุณพ่อ บุญมากบุญเอื้อ และก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวบุญเอื้อ ที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ถึงแม้ว่า เราจะมีความสูญเสียอย่างไรก็ตาม ก็ได้รับไออุ่นได้รับกำลังจิตกำลังใจจาก ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งใกล้ทั้งไกล ซึ่งวันนี้ ก็ได้คุณหมอชวีวรรณ พูนสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากน้ำได้มาเป็นประธานให้ ถือว่ามาเป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นผ้าห่ม ในยามที่พวกเราอ้างว้างว้าเหว วันนี้ เราได้มาส่งสการ คุณพ่อ บุญมาก ไม่ใช่จอยเนาะ ไม่ใช่จอย บุญมากกับบุญสมซื่อ 68 ปีพอดี เกิดศูนย์พ.ศ. 500เนาะ 68 ปี เดือนกุมภาพันธ์พอดี มัน ชื่อนั้นสำคัญสไหนเพิ่นว่า เล่าบุญหลายแทนที่จะอยู่ฮอด100 ปี ใน คำว่าชื่อนั้นสำคัญสไหนนั้น มันมีมาตั้งแต่โบราณนู่น มันมีพระรูปหนึ่ง ชื่อว่านายปาปะกะ พอเข้ามาบวชแล้วหรือว่าตอนที่ยังไม่บวชก็ตาม ไปไหนมาไหนเขาก็เรียกว่าไอ้บาป ปาปะกะแปลว่าบาปแปลว่าชั่ว เวลามาบวชก็พระด้วยกันครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าไอ้ชั่ว คุณชั่วคุณจะไปไหนคุณ ไอ้คนไม่ดีประมาณนี้ อันนี้ก็น้อยใจในวาสนาน้อยใจในชื่อ ก็เข้าไปหาอุปัชฌาย์อาจารย์ หลวงพ่อกันหน่อยอยากเปลี่ยนชื่อ อยากเปลี่ยนชื่อคนเอิญแล้วกันหน่อยว่าคนบ่ดี เนี่ยปาปะกะแปลว่าคนบ่ดีก็ได้แปลว่าชั่วก็ได้แปลว่าบาปก็ได้ ครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์ก็บอกว่าจะเปลี่ยนไปทำไมก็ชื่อเนี่ยมันแค่นามสมมติ เป็นสิ่งสมมติขึ้นมาไม่ได้ มีเกี่ยวพันอะไรไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับชีวิตของคน คนจะดีจะชั่วมันไม่ได้อยู่ที่ชื่อ คนจะดีจะชั่ว มันอยู่ที่การกระทำของคน อันนี้ก็ยังติดใจอยู่นั่นแหละ ก็ยังติดใจ ตังหงิดตังหงิดอยู่นั่นแหละ วันหนึ่งพระก็เลยเอาเรื่องของนายปาปะกะของพระปาปะกะนี่มาคุยกัน ว่า พระรูปนี้ น้อยใจในชื่อของตนเองที่พ่อแม่ตั้งให้ตั้งแต่กำเนิด ไม่พออกพอใจในชื่อของตนเอง อยากจะเปลี่ยนชื่อให้ อุปัชฌาย์อาจารย์ก็ไม่ยอมเปลี่ยน ก็พอดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านมาพอดี ก็เลยบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะใน ปัจจุบันนี้เท่านั้น แม้กระทั่งในอดีต พระรูปนี้ก็ชื่อนี้แหละ ชื่อว่าปาปะกะนี่แหละ แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนชื่อ แต่ในยุคนั้นสมัยนั้น เข้าไปหาเราตถาคตซึ่งเสวยพระชาติเป็นเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์ เป็นอาจารย์ทิสาปาโมกข์ เราได้แนะนำว่า เธออยากได้ชื่ออะไรเธอจงไปหามา บอกนายปาปะกะนี่บอกว่าไปหาซื้อมวลมาก อยากได้ซื้อหยัง นายปาปกะก็กราบลาอาจารย์ เที่ยวไปสู่คามนิคมชนบทจนถึงโน่นแหละทั่วประเทศ หมู่บ้านตำบล อำเภอจังหวัดทั่วประเทศ ก็ได้ไป วันหนึ่ง ไป พบ คนกำลังหาม คนตายที่จะ ไปทิ้งป่าช้า อันนี้ก็เลยไปขวางทาง คนตายบอกว่า ขอถามชื่อหน่อยว่าคนตายนี่ชื่ออะไร คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็บอกว่าอันนี้ชื่อว่าชีวก ชีวกหรือว่าชีวกะ ชีวกหรือว่าชีวกะนั้นแปลว่า คนที่มีอายุคนที่มีชีวิต นายปาปกะก็เลยบอกว่าเอ้า มันชื่อว่าชีวกทำไมมันจึงตาย ชาวบ้านชาวเมืองก็บอกว่าจะชื่อว่าชีวกหรือว่าอชีวกก็แล้วแต่ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องตายด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่มีใครรอดหรอกมึงอย่างโง่เลย เพราะชื่อนั้นเป็นแค่บัญญัติขึ้นมาเรียกกันเฉยๆอันนี้ก็ยังไม่พอใจก็เดินทางตลอดไปอีก ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ไปกู้เงินเขาเนี่ยเขาปล่อยเงินกู้ไม่มีเงินใช้ดอกใช้ต้นเขา ไม่มีเงินใช้ดอกใช้ต้น เขาก็ลุมประชาทัณฑ์ไอ้เจ้าของเงินกู้ ก็จับได้ก็ มือมัดมือไขว้หลังก็ฟาด อันนี้ก็ร้องห่มร้องไห้ อันนี้ก็ไปขวางทางเขาบอกว่าขอถามหน่อย ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไร ชาวบ้านชาวเมืองก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าธนปาลี ธนปาลีนั้น แปลว่า ผู้มีทรัพย์ แปลว่าคนรวย ไอ้เจ้าปาปากาก็เลยถามว่าเอ้า ในเมื่อชื่อ ว่ารวยแล้วทำไมยังต้องเป็นหนี้เขาอยู่ ชาวบ้านชาวเมืองก็บอกว่าจะชื่อว่าธนปาลีหรือว่าอธนปาลีก็แล้วแต่ มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อมันเกี่ยวกับคน มันเกี่ยวกับคน ผู้หญิงคนนี้ ชื่อว่ามีทรัพย์แต่ว่า เป็นคนทุกข์คนยากก็ มีถมเถไปเพราะชื่อมันเป็นแค่ นามบัญญัติขึ้นมา อันนี้ก็ยังไม่พอใจอีก เมื่อ เดินทางไปทั่วสารทิศแล้วก็กลับมายังสำนักของตนเอง ตัดสินใจกลับมาหาครูบาอาจารย์ ในขณะที่กลับมาจะถึงสำนักแล้ว ก็ผ่านทาง มาเห็นไอ้ คนคนหนึ่ง งุ่มง่ามงุ่มง่ามหาทางกลับบ้านไม่เจอ ก็เลยถามว่าเองเป็นอะไร ข้าพเจ้าหลงทาง แล้วเองชื่ออะไรครับ เองชื่ออะไร ข้าพเจ้าชื่อว่าปันทกะ ถ้าอ่านย่อๆก็เรียกว่าปันทก ปันทกแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ชำนาญทาง ผู้ชำนาญทาง ไอ้นายปาปกะก็เลยบอกถามว่า เอง มีชื่อว่าชำนาญทางเองยังจะหลงทางอยู่หรือ ไอ้นายปันถกนั้นก็บอกว่า จะชื่อว่าปันถกหรืออปันถกก็แล้วแต่ ก็ล้วนแล้วแต่หลงทางด้วยกันทั้งนั้นแหละมีโอกาสหลงด้วยกันทั้งนั้นแหละ เพราะชื่อมันไม่ได้สำคัญอะไร ไม่ได้สำคัญอะไร พอกลับมาถึงสำนัก อาจารย์ก็บอกว่าเองได้ชื่อ ที่เหมาะสมหรือยัง ที่ได้ชื่อที่เหมาะสมหรือยัง อันนี้ก็บอกว่า ไม่มีชื่อไหนที่กับผมพอใจเลยอาจารย์ เพราะ คนที่ชื่อว่า ชีวกแปลว่ามีชีวิตอยู่มีอายุยืนน่ะ ก็ยังตาย คนที่ชื่อว่าธนปาลีหญิงที่ชื่อว่าธนปาลี แปลว่าคนรวยนั้นก็ยังจนยังเป็นหนี้เขาอยู่ ไอ้คนที่ชื่อว่าปันตกะหรือว่าปันถก ชำนาญหนทางนี้ก็ยังหลงทางอยู่เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ทำให้ผมพอใจหรอกผมยินดีกับชื่อนี้แหละ อันนี้บอกเกี่ยวกันเอามาบอกสู่กันฟังซื่อ ในฐานะที่เราชื่อว่าบุญมาก บุญมาก มันก็บ่ได้ ว่าเราสิอยู่ จนอายุยืน จน ถึง80 90 ปี100 ปี เพราะฉะนั้น นายบุญมากบุญเอื้อ ก็ได้ ดำเนินชีวิตดำเนิน ชีวิต ด้วยความเป็น ชาวบ้านด้วยความเป็นพุทธศาสนิกชน ตามสมควรนั่นแหละ ก็คือมีโอกาสก็ได้ บำเพ็ญบุญกุศลตามวาระโอกาส ได้ทำหน้าที่ ของตนได้สมบูรณ์ หน้าที่ของตนได้สมบูรณ์นั่นคือหน้าที่ในฐานะที่เป็นลูก ในฐานะที่เป็นพี่เป็นน้อง ในฐานะที่เป็นสามีภรรยาในฐานะที่เป็นสามี ในฐานะที่เป็น บิดาผู้ให้กำเนิด ก็ได้ทำหน้าที่ของตนได้สมบูรณ์ แต่ละหน้าที่แต่ละ วาระแต่ละโอกาส ได้ทำหน้าที่ของตนเอง จนสุดความสามารถ พยายาม บากบั่นเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานสร้างครอบครัว ให้มีหน้า มีตาให้เท่าเทียมกันกับ คนอื่นๆ ก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ เป็นกำลังหลักของครอบครัว บุคคลหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ชีวิตของคนเราก็มีอยู่แค่นี้แหละ ดังที่อาตมาภาพได้ขึ้นมาสิทธิ์ว่ามรณันตังขออภัย มรณันตังหิชีวิตัง ชีวิตของคนเรานั้นมีความตายเป็นที่สุดลง คำว่ามีความตายเป็นที่สุดลงนั้น ก็หมายความว่า สุดสถานีสุดท้ายของชีวิตก็คือทุกคนอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนที่เราจะตายนั้นอาตมาภาพได้ขึ้นภาษิตในเบื้องต้นว่าปริชินนัง ปริชินนัง คำว่าปริชินนังนี้ก็คือรูปร่างของพวกเรานี้ รูปร่างของพวกเรานี้มีความแก่งอม คำว่าความแก่งอมถ้าจะแปลอีกในหนึ่งก็คือมีความเสื่อม มันเสื่อมอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ หมายถึงอายุมากแล้วก็เสื่อม เสื่อมอยู่ตลอดเวลาทุกวินาที ตั้งแต่เราปฏิสนธิในท้องของมารดานั้นมันมีความเสื่อมอยู่ เมื่อเราเกิดขึ้นมา คลอดจากท้องมารดามาแล้วก็มีความเสื่อม มีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีความเสื่อมนั่นแหละจึงมีความเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่มีความเสื่อมมันจะไม่มีความเปลี่ยนแปลง ที่ท่านเรียกว่าความไม่เที่ยงเกิดขึ้นในสังขารของเรานั่นแหละ เพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกๆวินาที ไม่ใช่นานๆเปลี่ยนแปลง เราขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรามันก็มี ความเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยน เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พิจารณาเราไม่ได้ดูให้ถี่ให้ถ้วนเราจึงไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น ท่านจึงบอกว่าร่างกายนี้มีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ทุกคนเป็นอย่างนั้นหมด มันมีความเสื่อม เมื่อมันมีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลาประการต่อมาก็คือโลคะนิทัง เป็นรังของโลก ร่างกายของคนเราเนี่ยท่านบอกว่าเป็นรังของโลก สารพัดโรคจะเกิดขึ้น แม้ว่าเราจะป้องกันโรคภายนอกไม่ให้เกิดขึ้น เหมือนกับ ที่มันกำลังจะเป็นไปอยู่ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย ที่บอกว่าฝุ่นอะไร PM 2.5 มันปริมาณมันเกิน หรือแม้กระทั่ง อุบลบ้านเรานี่ก็เหมือนกัน บอกว่าห้ามเผาที่โน่นที่นี่ แม้กระทั่ง เห็นในข่าวบอกว่า คนก่อไฟเผาขยะอยู่หน้าบ้านก็ยังถูกจับทุกวันนี้ อันนั้นคืออะไร คือเราป้องกันโรคภายนอก ไม่ให้มันเกิดขึ้น แต่ร่างกายนี้ มันเป็นบ่อเกิดของโรคอยู่แล้ว ไม่อาศัยภายนอกมันก็เกิดขึ้นอยู่ในภายในอยู่ดี เพราะอะไร เพราะมันเกิดขึ้นมาจากความเสื่อม ความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ มันทำให้เกิดโรคของขึ้นโดยอัตโนมัติของมัน ถึงแม้ว่าเราจะ รักษาความสะอาดอย่างไรก็แล้วแต่ กินอาหารให้ถูกสุขภาพสุขอนามัยอย่างไรก็ตาม ร่างกายนี้มันก็เกิดอยู่ของมัน มันอยากจะเกิดมันก็เกิด มันอยากจะเป็นมันก็เป็น เพราะท่านบอกว่าเป็นรังของโลก ในวิสุทธิมรรคท่านได้กล่าวว่า สัพพะ พหุสาธารณะ คำว่าสัพพะพหุสาธารณะนั้นก็หมายความว่าร่างกายนี้ ทั่วไปแก่อันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีปัจจัยภายนอก คำว่าปัจจัยภายนอกนั้น เวลาเราไปหาหมอไปโรงพยาบาลไปตรวจ เขาก็จะบอกว่าเรากิน อันนั้นอันนี้มากเกินไป จึงทำให้เป็นโรคนั้นโรคนี้ อันนั้นก็ถูก แต่อันนี้จริงแล้วในร่างกายของเรานั้นมัน เป็นตัวผลิตของมันเอง นะเป็นตัวผลิต เชื้อโรค เป็นตัวผลิต ความเจ็บไข้ได้ป่วยให้เกิดขึ้นในร่างกายของเรานั่นแหละ เมื่อ ภูมิต้านทานภูมิป้องกันตัวใดตัวหนึ่งมันบกพร่อง เมื่อภูมิต้านทานตัวใดตัวหนึ่งมันบกพร่อง มันก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นเราได้พรรณนาไว้ว่าที่บอกว่าสัพพะพหุกา สัพพะพหุสาธารณะก็คือ อย่างน้อย ในวิสุทธิมรรคท่านได้พรรณนาไว้ว่า ในร่างกายของเรานี้มีหมู่หนอนอยู่ประมาณ 80 ชนิด อันนี้ไม่น้อย ท่านได้กล่าวไว้ว่ามีหมู่หนอนที่มันอาศัยอยู่ในร่างกายของเรานี่ หนอนนั่นก็คือพยาธิ หรือจะอีกกล่าวอีกในหนึ่งก็ว่าเชื้อโรคเนี่ย เป็นเชื้อโรค หรือเราจะเรียกว่าพยาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่บอกว่าท่านได้พรรณนาบอกว่าหมู่ที่ อาศัยผิวหนังก็กัดกินผิวหนัง อยู่ตามผิวหนังก็ดูดซึมผิวหนังกัดกินผิวหนัง หมู่ที่อยู่ตามไขข้อก็ดูดซึมไขข้อกัดกินไขข้อ หมู่ที่อยู่ตามเส้น เลือดก็กัดกินตามเส้นเลือด หมู่ที่อยู่ในท้อง ในกระเพาะอาหาร ก็กัดกินกระเพาะอาหาร หรือเวลาเรารับประทานอาหาร อะไรลงไปท่านก็บอกว่า มันก็จะคอยอ้าปากไว้ พอถึงเวลาถ้าเราไม่กินอาหารมันก็จะลุมสกรัม ลุมจิกลุมดูด กระเพาะลุมดูดลำไส้ หรือแม้กระทั่ง เข้าไปทำลายหัวใจ อันนี้ท่านได้พรรณนาไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค เพราะฉะนั้น หมู่หนอนเหล่านี้แหละเป็นตัวให้เกิด โรคต่างๆ ที่เราบอกว่าเป็นอะไรเป็น มะเร็งกระดูก เป็นโรคกระดูกพรุน เป็นมะเร็งที่โน่นที่นี่นั่น ก็พวกนี้แหละมันไปทำลาย พวกนี้แหละมัน ไปทำให้เกิด เมื่อเรามันไม่ได้สิ่งตามที่มันต้องการมันก็ ไปทำลาย ตรงนั้นตรงนี้ ก็ทำให้เกิดโรค เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าร่างกายของคนเนี่ยมันเป็นรังของโรคอยู่แล้ว ไม่ต้องไปอาศัยโรคข้างนอกก็ได้ ไม่ต้องว่ากินอย่างโน้นอย่างกินอย่างนี้เข้ามาก็ได้ คือร่างกายของเรานั้นเป็นรังของโรค แล้วสุดท้ายก็คือปะภังคุณัง เปื่อยเน่าผุพังอยู่ตลอดเวลา มัน เปื่อยมันเน่า มันผุมันพัง อยู่ตลอดเวลา มันจะมีระบบการขับถ่ายของเสียออกมา ขับถ่ายของเสียออกไม่ว่าจะทางเหงื่อทางอะไรก็แล้วแต่ก็ล้วนแล้วแต่ ขับของเสียออกมา นั้นเมื่อ มันเปื่อยมันเน่านี่แหละ มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งของโรคภัยไข้เจ็บ เป็นสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเตือนว่าปูติสันเดโห อันร่างกายนี้เปื่อยเน่าจักแตกไป คำว่าจักแตกไปนะก็ถึงเวลาก็เหมือนกับ คุณพ่อบุญมากนี่แหละ ถึงเวลาก็อยู่ไม่ได้ เมื่อมัน หมดสภาพเมื่อมันใช้ประโยชน์ไม่ได้มันก็แตกไปตามโอกาสตามวาระ ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากจะแตก ไม่อยากจะจากคนโน้นคนนี้จะไม่อยากจะ ไปตามสภาพของมันก็ตาม เพราะเราไม่สามารถที่จะห้ามมันได้ มันเกิดขึ้นเอง เพราะชีวิต ของเรานั้นมีความตายเป็นที่สุด ก็ เมื่อเรามาส่งสการคุณพ่อบุญมากก็เอาคุณพ่อบุญมากนี่แหละมาเป็นอุทาหรณ์ เตือนใจพวกเรา ว่าสักวันหนึ่งเราก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่นานหรอก ท่านบอกว่าไม่นานหรอกอจิรังวัตยังกายโย ร่างกาย ของเราเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่นาน อีกสักครู่สักพักหนึ่งก็จะนอนทับแผ่นดินอยู่นี่แหละ ไว้ให้คนอื่นเขามาทิ้ง ไร้ค่าเปล่าประโยชน์เหมือนกับท่อนไม้ ก็ไร้ค่าเปล่าประโยชน์เหมือนกับท่อนไม้นี่ ถามว่านี่ให้ใครใครจะเอานี่ แต่ก่อนอยากได้อยากเชยอยากชมอยากเอาไปเป็นคู่เป็น อะไรกันแต่ว่าพอหมดลมหายใจแล้วให้ฟรีๆก็ไม่มีใครเอา ด้นฟืน ท่อนไม้มันยังใช้ประโยชน์ได้ เอาไปทำถ่านเอาไปทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ยังเอาไปใช้ได้ แต่ร่างกายของคนเรานั้น เมื่อมันหมดลมหายใจแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้ ไม่มีใครอยากจะได้ ถึงแม้ว่าร่างนั้นจะเคยเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านก็ตาม ไม่มีใครอยากจะได้ ไม่มีใครอยากจะครอบครอง เหมือนกับนางสิริมา ผู้เป็นน้องสาวของหมอชีวก เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่เป็นสาวสวย คนโน้นคนนี้ก็แย่งชิงกันอยากจะเชยชื่น อยากจะเป็นเจ้าของ พอตายแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับสั่งพระเจ้าแผ่นดินบอกว่า ให้เก็บรักษาไว้ก่อน ให้ตีกลองร้องเปล่าไปบอกว่า ใครอยากจะได้นางสิริมาเป็น ไปเป็นเจ้าของ ให้จ่ายมา 1,000 ตีกลองร้องเปล่าไปก็ไม่มีใครสนใจ พระองค์ก็รับสั่งบอกว่างั้นให้ลดลงครึ่งหนึ่ง 500 ก็ไม่มีคนเอา ลดลงมาทีละครึ่งทีละครึ่ง จนกระทั่ง ให้ฟรีๆก็ยังไม่มีใครเอา นี่แหละคือชีวิตคือนี่แหละคือร่างกายของคนเรามันเป็นแบบนี้ มันไร้ค่าไร้ประโยชน์ ไม่มีใครอยากได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่ชีวิตของเราจะไร้ค่าไร้ประโยชน์ ในขณะที่พวกเรามีชีวิตอยู่นี่ก็ทำชีวิตให้มีค่าให้มีประโยชน์ ทำคุณให้เกิดขึ้นกับตนเอง ทำคุณค่าให้เกิดขึ้น สร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเอง แล้วก็แผ่ไป สู่คนรอบข้าง อยู่ด้วยกันในสังคมมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้แก่กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มองแต่สิ่งดีๆที่ ได้กระทำร่วมกัน อย่าไปเอาสิ่งเล็กสิ่งน้อยเอาความกินแหนงแคงใจกัน มาเป็นตัวกั้น บางครั้งบางทีเราเอา มองแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ มองแต่ว่าไอ้คนโน้นคนนี้มาว่าให้เราคนโน้นคนนี้ทำไม่ดีกับเรา แล้วก็ผูกอาฆาตผูกใจเจ็บ ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นกัน เพราะในที่สุดแล้ว ถึงจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ เราก็ได้อาศัยกันและกันนั่นแหละ ไม่สามารถที่จะทิ้งกันได้หรอก เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่ ก็สร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตนเองสังคมคนรอบข้าง พวกเรามาส่งสการคุณพ่อคุณแม่ก็เอาคุณพ่อคุณแม่นี่แหละเป็นอุทาหรณ์เตือนจิตเตือนใจเราว่าสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีใครที่จะหลีกพ้นไปได้หรอก แล้วก็มาย้อนดูตัวเราว่าเรามี คุณงามความดีพอหรือยัง เพียงพอที่ จะให้คนอื่นเขาระลึกนึกถึงหรือยัง เพียงพอที่เราจะเดินทางไกลไปอีก ไม่รู้ว่าจะไกลแสนไกลขนาดไหนใน ที่ท่านบอกว่าโอฆะสงสารนี่มันกว้างใหญ่มหาศาลไม่รู้ว่าจะจบจะสิ้นเมื่อไหร่เนี่ย เรา ทำไว้เพียงพอหรือยัง ถ้าเราเพียงพอแล้วก็อุ่นใจได้ เดินทางไม่ลำบาก แต่ถ้ายังไม่เพียงพอการเดินทางเราของเราก็ทุลักทุเล กว่าจะไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพได้ใช้เวลามาพอสมควร อิมินากตปุญเยนะ ด้วยกุศลผลบุญที่คณะเจ้าภาพ ได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว ตั้งแต่ต้น มีนิมนต์พระไปสวดพระอภิธรรมเป็นประจำทุกคืน ได้ถวายภัตตาหารเช้าเพลเป็นประจำเนืองนิด และวาระโอกาสสุดท้าย เพื่อจะได้ เป็นบุญเป็นกุศลเพื่อจะให้ ท่านสาธุชนผู้มาส่งสการได้คติ จึงได้นิมนต์ให้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ได้นิมนต์พระมาสวดมาติกาบังสุกุล ขอกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวง จงมารวมกันเป็นแสงสว่างนำทางดวงจิตดวงใจ ของคุณพ่อบุญมากได้ไปเสวยทิพยสมบัติสวรรค์สมบัติดังเจตนาปารภ อันหนึ่งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นปฏิการะตอบแทนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีคุณหมอสวีวรรณภูลสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลปากน้ำเป็นต้นเป็นประธาน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขภละ ปฏิบัติธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติมีดวงจิตสถิตมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสัชนาพระธรรมเทศนาใน ปภะ ในโรคนิทกถา เห็นสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้